รวมด้วยช่วยกันครับ เติมน้ำครับ น้ำมันแห้งครับ น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งนะครับ น้ำมันแห้ง นี่ น้ำมันแห้งครับ น้ำมันแห้งนะครับผม ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันนะครับ ผมก็นั่งให้กำลังใจนะครับ ผสมยาด้วยนะครับ เติมน้ำด้วยครับ วันว่างๆครับผม วันว่างๆนะครับ วันว่างๆครับ เข้าสวนผักกันนะครับ ช่วงเย็นๆครับผม ช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆนะ มองดูก็จะสวยงามนะครับ สวยงามอร่ามตานะครับ ดูไปแล้วก็มีความสุขนะครับ นี่ แล้วก็จะมีความสุข กำลังน่ากินเลยนะครับ ผัก นี่ กำลังสวยครับ กำลังสวย กำลังสวยเลยนะครับ เติมน้ำกันสักนิดครับ มาดูสองสาวเขาทำอะไรกันครับ มาดูสองสาวเขาทำอะไรกันเนาะ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำ เติมน้ำ เติมน้ำกันครับ เติมน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ โอ้ สวย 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 ผักสวย สวย ผักสวย สวย เอากี่ดอกเลือกกันเลย อยากได้กี่ดอก
ไม่อยากได้ดอกไม้ อยากได้อะไร
โอ้
เราอยากได้ดอกไม้ที่มันมีเงินแบงค์ เราไม่ใช่ดอกไม้ที่มันกินได้
เดี๋ยวพาไปร้านทอง
เดี๋ยวพาไปกินข้าวร้านทอง
เดี๋ยวพาไปร้านทอง อันนั้นก็หันตูดมาเลยนั่นน่ะ เออ เออ เติมน้ำครับพี่บุ๋มครับ สายบูครับ โอ้ ไม่ต้องสาย ไม่ต้องสาย เมื่อคืนก็ถ่ายรูปบอกถ่ายสวยๆหน่อย โอ้ไม่รู้จะถ่ายยังไงมันสวยเนาะ เอาไม่ได้ใช้แอปนะครับ เวลาผมทำคลิปนะครับทำคลิปต่างๆนะครับ ผมจะไม่ใช้แอปครับ เพราะว่ามันออกมาแล้วมันเวอร์เกินมันดูไม่สวยครับเอาธรรมชาติครับ เอาธรรมชาติธรรมชาติ
รดน้ำฝั่งนู้นหน่อย
เออ เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ เจมเจม <laughs> ผมไม่รู้ เป็นบรรยากาศยามเย็นๆครับผม มองดูชัดๆนะครับ มันจะเหมือน ถ้ามันสีขาวเนี่ยผมว่าผักกาดขาวชัดๆเลยนะครับ มันจะห่อนะครับ เหมือนมันจะห่อนะครับ มองดูดีๆครับเหมือนมันจะห่อนะครับ มันนางจะห่อนะครับ นี่มันนางจะห่อ สวยครับ อยากให้มาเห็นนะครับ อยากให้ทุกท่านมาเห็น สถานที่ตรงนี้จริง ๆ ครับมาเห็นกับตาตัวเองครับ มาเห็นกับตาตัวเองนะครับเนี่ย
รากมันดูรู้เลย
นี่ครับที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นจ้าที่สวนผักนะครับ นี่อยู่หน้าห้องนวดเลยนะครับ อยู่หน้าห้องนวดเลย ยังเติมน้ำกันไม่เสร็จครับน้ำมันแห้ง
สามต้น สามต้น50 บาท
มีการวางแผนอะไรเกิดขึ้นครับ มีการวางแผนเริ่มมีโครงการวางแผนแล้วนะครับ มีโครงการวางแผนแล้วนะครับ วางแผนแล้วนะครับ โอ้ สวยครับมองไป ทึบเลยนะครับ นี่ ทึบเลยครับทึบเลยสวยมากครับ สวยงามครับผม สวยงามสวยงามครับ
บัตเตอร์ชี
สวยงาม
อันนี้บัตเตอร์ชี
ที่เห็นนี่คือพี่ๆทีมงานนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นพี่ๆทีมงานของเรานั่นเอง ก็ขาดไปสองครับขาดพี่กิ่งกับพี่ดาวนะครับ จับขึ้นมาโชว์หน่อย วาย <laughs> รากมันยาวเนาะมันลงไปหากิน มันลงไปหากินมันลงไปหากิน
ก็สิแท้แล้วก็ว่ารถ ใส่อยู่หรอ
แล้วบหารบอกตรงๆดอก นี่นะครับ ไม่ใช่มีดีแค่รักษานะครับ ดูนี่ครับฝีมือไหมครับ นี่ครับผลงานนี่ครับ ผลงานครับผลงานครับ สวยงาม รับรองว่าวันที่1เปิดร้านนี่โอ้โห เขาก็จะมาเซลฟี่กันที่นี่แน่นอนครับผู้ป่วยครับที่เขามาเดินที่เดินทางมาที่นี่นะครับ ที่ผมสังเกตนะครับจะชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ จะมาถ่ายรูปกันนะครับ บรรยากาศมันให้นะครับตอนเช้าๆนะครับ เพราะว่ารากมันยาวแล้วนะครับถ้า ผักมันเริ่มโตรากมันเริ่มยาวนะครับเราก็จะไม่เติมน้ำเต็ม เราก็จะไม่เติมน้ำเต็มนะครับ Butterhead Butterhead เอาพวกนี้ก็ลืมพวกนี้ลืมตึ๊บ พวกนี้ลืม พวกนี้ก็ลืมแล้ว พวกนี้ก็ลืม พวกนี้ก็ลืมครับ
นี่อะไร อะไรนะ อันนี้อะไร
ไม่รู้ครับ <laughs> เล่นถามกันแล้วครับถามกันเองซะละ mini cos mini cos cos mini mini cos
เอาคำเดียวจะจำง่ายกว่า
cos
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรเลย
ขาดไปสองครับขาดพี่กิ่งกับพี่ดาวนะครับเลยไม่ครบองค์ประกอบนะครับ ถ้าอยู่ครบนี่มีฮากว่านี้ครับ ถ้าพี่กิ่งพี่ดาวอยู่เนี่ย โอ้ มีฮานะครับ พี่กิ่งนี่ โอ้ จะจับขึ้นมาโชว์เลยนะครับ นางก็จะทำการสาธยายเลยนะครับ ที่พี่กิ่งอยู่ ผักนี้นะคะ ผักนี้นะคะ นี่ชอบนะครับ พี่กิ่งชอบ จะชอบเล่นนะครับ แล้วก็คิดถึง ฝากคลิปนี้ถึงพี่กิ่งเด้อ น้องๆ คิดถึงอยู่นี่ ดู สวยครับ สวย ตะวันลับฟ้าแล้วนะครับ มิดอิงติ่งเลยบาดนี้ นั่งจนค่ำเลยนะครับ นั่งจนค่ำเลยครับผม โน่นครับ ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้องเอ๋ย ตะเว็นตกดินแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ